ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายแบบไหนที่คนท้องใช้แล้วปลอดภัยมาฟังกันครับ ในภาวะที่เกิดการตั้งครรภ์นะครับ ช่วงนั้นนะครับผิวของเรานะครับจะมีการบางลงนะครับและทำให้เกิดการแพ้ได้ง่ายครับผสมกับการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนที่ค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงตั้งครรภ์ดังนั้นนะครับการเลือกผลิตภัณฑ์ในการดูแลเกี่ยวกับเรื่องกลิ่นตัวในช่วงที่ท้องนะครับจึงมีความสำคัญ และนี่ก็คือเป็นหลักเกณฑ์ง่ายๆนะครับในการเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัย และเหมาะสมกับช่วงที่เรากำลังตั้งครรภ์อยู่ครับมีอะไรบ้างมาฟังกันครับข้อที่1นะครับหลีกเลี่ยงสารเคมีอันตรายครับยกตัวอย่างเช่น สารระงับเหงื่อครับอลูมิเนียมคลอโรไฮเดรตครับตัวนี้นะครับถ้าหากเราใช้ในระหว่างที่ตั้งครรภ์นะครับสารตัวนี้สามารถดูดซึมเข้าสู่ใต้ผิวหนังได้ครับและที่สำคัญครับมีผลต่อทารกในครรภ์ครับพาราเบนครับพาราเบนเองนะครับเป็นสารกันเสียนะครับที่สามารถพบเจอได้ทั่วๆไปนะครับอันนี้ต้องระวังครับเพราะตัวพาราเบนเองนะครับมีผลต่อฮอร์โมนครับไคโตซานครับเป็นสารต้านเชื้อแบคทีเรียนะครับแต่ว่ามีผลต่อความผิดปกติของฮอร์โมนครับและสุดท้ายครับคือน้ำหอมครับน้ำหอมสังเคราะห์ในกลุ่มนี้นะครับในระหว่างที่ตั้งครรภ์ใช้นะครับผิวของคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยมีความบอบบางนะครับแล้วก็แพ้ได้ง่ายหากใช้นะครับอาจทำให้เกิดผื่นแพ้และเกิดผื่นคันเกิดขึ้น